สวัสดีครับ วันนี้ จะพามาดูนะครับแฟนซีของผมนะครับที่ ชำไว้นะครับชำไว้เพื่อที่จะ ไปทำพันธุ์ต่อนะครับไป ผสมต่อนะครับต่อยอดนะครับผมก็มีหลากหลาย สีอยู่เหมือนกันนะครับก็ตัวไหนเข้าคู่ผมจะเก็บไว้เก็บไว้นะครับแต่ละสีก็จะไม่เหมือนกันครับจะแตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับแต่ละสีนะครับแต่ละสีว่ามีสีอะไรบ้างนะครับผมก็ มีมีเยอะไหมก็ก็ก็เยอะอยู่นะครับถ้าส่วนตัวผมนะครับก็เยอะอยู่ นะครับ ก็ มีอะไรก็ถามก็ได้นะครับถามเข้ามาได้เพื่อที่จะ อัปเดตให้ดูนะครับอยากดูมุมไหนนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะครับอันนี้เป็น หนึ่งคอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นนกที่เข้าคู่แล้วนะครับ เราสามารถนะครับเอาไปขึ้นกรงผสมได้เลย นะครับเอาไปขึ้นกรงผสมได้เลยนะครับทำกรงทำรังให้มันได้เลย นะครับตัวนี้นะครับ คอกพวกนี้ นะครับมันเข้าคู่แล้วนะครับเพราะว่าผมจับเข้าคู่หมดแล้วนะครับพวกนี้ นะ นะครับเรามาดูข้อต่อไปนะครับ นะตัวนี้นะครับผมจะชำไว้แบบนี้นะครับหลายๆคู่เพื่อที่จะให้มันดูมันปฏิกิริยาแต่ละตัวมันเข้าหรือยังนะครับถ้าเข้าแล้วผมก็จะชำไว้แบบนี้ชำไว้ชำไว้นะครับพอมันพร้อม มันจะไข่ลมทิ้งนะครับมันก็ไข่ลมหลายคอกนะในนี้นะครับทุกคอกแล้วทุกคอกเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ใส่นะครับนะมัน ยังไม่ว่างอยู่ตอนนี้นะครับเพราะว่าขยายเพิ่มไปฝั่งนู้นนะครับอ่านะครับอันพวกนี้เป็น คอกที่เข้าคู่มาแล้วนะครับผมอ่าเรามาดูตัวต่อไปนะครับชุดต่อไปนะครับตัวนี้เนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่าทำสีแฟนซีนะครับพวกนี้เป็นแฟนซีสายคารม นะครับแฟนซีสายคารมนะครับแต่ละสีก็แตกต่างกันไปนะครับแตกต่างความชอบนะครับเพราะว่าคนชอบมันไม่เหมือนกันนะครับผมก็เลยทำแยก ครับทำแยกทำแต่ละสีแยกสีออกนะครับ นะถ้าทำสีเดียวเลยอ่าค่อนข้างจะ คนชอบน้อยนะครับหรือคนก็ชอบแบบนู้นแบบนี้เราจะได้เสนอให้เขาดูนะครับนะถ้าชอบ ก็ ทักมาถามดูนะครับผมนะอันนี้อีกคู่นะครับคู่ต่อไป นะครับผมนี่นะครับก็ ถามว่าสวยงามไหมนะครับ ส่วนตัวผมชอบนกแฟนซีอยู่แล้วนะครับผมว่าชอบสวยงามนะครับ สวยงามก็อยู่ที่สายตา สายตาเซียนแต่ละคนแต่ละท่านนะครับความชอบมันเป็นนกมงคลนะครับเป็นนกสีเป็นนกมงคลนะครับ นะเป็นนกมงคลอย่างเช่นพวกขาวล้วนอย่างเงี้ยครับขาวล้วนแดงนะครับด่าง นะครับผมนะครับก็เป็นนกมงคลนะครับบางทีก็หายากเหมือนกันนะครับนะ บางทีก็หายากนะครับบางคนอยากได้นะครับแต่ก็อยู่ไกลนะครับก็ มีค่าส่งนะครับ หรืออยู่ใกล้เคียงนะครับก็เอา ที่ใกล้เคียงก่อน นะครับ อ่า นะครับอันนี้อีกคู่หนึ่ง นะครับผม อ่านะครับอันนี้จะจับคู่ให้มันแปลกๆหน่อย นะครับนี่นะครับมันก็บินธรรมดานะครับตื่นธรรมดานะครับเอาข้าวให้มันกินมันก็กินปกติขันคูปกตินะครับแต่เรา มารบกวนมันมันก็อ่าคิดว่าจะอันตรายแล้วก็มันก็จะบินนะครับเพื่อที่จะเอาตัวรอดนะครับผม นะ นะครับต่อข้อต่อไป นะครับผม นี่นะครับ พวกเผือกปลานะครับพวกคอดำ ต่างๆนานานะครับอยู่ในนี้นะครับก็อัปเดตให้ดูให้ชมเรื่อยๆนะครับนะอะไรก็เยอะแยะนะครับก็จะอัพดูให้ด้วยอะไรที่อัพได้ก็จะอัพให้นะครับผมไม่ได้ทำแบบตัดต่อนะครับผมทำดิบๆลงเลยนะครับให้ชมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับหลังจากที่ผมนะครับ จะปล่อยผสมนะครับมันจะไปยังไงนะครับอย่างเช่นพวกนี้คือพร้อมแล้วผมจะเอามาเข้าฝั่งนี้ต่อนะครับผมนี่ก็คือฝั่งนี้นะครับเป็นพวกแฟนซี นะครับนะเป็นพวกแฟนซีนะครับเห็นไหมครับนี่เห็นไหมนะครับผมไอ้พวกนี้คือพร้อมพร้อมแล้วเหมือนกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับเห็นไข่ไหมครับตอนนี้ไข่แล้ว อ่านะครับพวกนี้คือพร้อมไข่แล้วนะครับ อ่านะครับผมก็เอามาเข้าฝั่งนี้ นะครับผม นะครับนี่พร้อมเพื่อที่จะให้มันขยายพันธุ์สืบพันธุ์ต่อไปนะครับอันนี้คือความพร้อมแต่ละคอกนะครับมันพร้อมไม่เหมือนกันนะ นะครับอยู่ที่แต่ละคนจะจับ นกได้นะครับว่านกมันพร้อมแบบไหนยังไงนะครับก็ผมบรรยายได้ประมาณนี้นะครับบอกได้ประมาณนี้นะครับแฟนซีมันมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันมันไม่ใช่มีแค่ฝั่งนี้นะครับผมอัปเดตให้ดูฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นตัวที่ไข่แล้ว นะครับก็สวยงามนะครับชื่นชอบ ก็ติดต่อมาได้นะครับผม นะประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับชื่นชอบก็ โทรนะครับศูนย์ หก ห้า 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 หก เจ็ด ห้า เก้า ศูนย์นะครับสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับแต่ก็ไว้อัปเดตวันหลังด้วยละกันนะครับเวลาวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ